กำลังฟัง Nice to Know FM 95.25 ต่อจากนี้ไปเป็นรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้เรามาพบกับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับ วันนี้มาจัดเองนะครับใน ห้องจัดรายการนะครับสดๆเลยนะครับสำหรับรายการวันนี้นะฮะที่สวทพะเยาแห่งนี้นะครับ วันเสาร์นี้นะครับน้องแจ๋ววิภารัตน์ไฟเครือบ่ได้อยู่นะครับ <laughs> ก็เลยบ่ได้มาร่วมรายการโดยสักกรรมนะครับ เพราะว่าหมอนัดไปตรวจฟันวันนี้นะฮะพิธีกร โฆษกหญิงเฮาก็เลยบ่ได้อยู่นะครับ ก็พบกับผมนะครับ ยุทธภูมินามวงศ์นะครับ หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ก็จะได้นำข่าวสารงานของพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยามาบอกมากล่าวนะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับ กิจกรรม ของบ้านบัวนะครับเนาะเมื่อวันจันทร์ที่26ที่ผ่านมานี่นะครับ วันจันทร์ที่26สิงหาคม 2556 ก็เป็นพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบระดับประเทศ นะครับบ้านบัวที่หมู่4นี่นะครับ ซึ่ง วันเสาร์ที่แล้วก็ได้นำเรื่องนี้เข้ามาอู้ถึงเกี่ยวกับกิจกรรม ของบ้านบัวนี่นะครับ คือณวันนี้เนี่ย คนผู้สนใจนะครับ กลุ่มองค์กรต่างๆทั่วทุกสารทิศนะครับ ทั่วประเทศก็ได้หลั่งไหลมาดูงานยังบักขาดเลยนะครับเนาะนึกว่าจะเบาบางกลับว่ายิ่งนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางจังหวัดพะเยานะครับก็จึงได้สนับสนุนงบประมาณนะครับของยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดพะเยานะครับให้บ้านบัว ไป1 ล้านบาทนะครับ เมื่อปี 2556 นี้นะครับ ไป ปรับปรุงนะครับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อรองรับนะครับการศึกษาดูงานจากทั่วสารทิศนะครับ และก็เมื่อวันจันทร์ที่26สิงหาคม 2556 ที่ผ่านมานี้นะครับ เวลา 13 นาฬิกา บ่ายโมง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับ ท่านชูชาติกีฬาแปง ท่านได้เป็นประธานนะครับ ในพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบระดับประเทศที่บ้านบัวหมู่ 4 ตำบลบ้านตุนอำเภอเมืองพะเยา ซึ่งงบประมาณ1 ล้านบาทนะครับเพิ่นก็ได้นำไป ก่อสร้างปรับปรุงอาคารนะครับอาคารศูนย์เรียนรู้นะครับซึ่งจะเป็นที่บรรยายสรุปเป็นที่ต้อนรับคณะศึกษาดูงานต่างๆ เป็นที่ฝึกอบรมตัวนะฮะอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ได้นำงบประมาณไป ก่อสร้างปรับภูมิทัศน์นะครับเช่นก่อสร้าง ที่นั่งรับประทานอาหาร ที่ฝ่ายแฝกนะครับเป็นห้านเป็นคล้ายๆกับที่นั่งรับประทานอาหารขันโตกครับอีกส่วนหนึ่งนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็ไปปรับปรุงภูมิทัศน์ ปลูกต้นไม้ต้นตอกปลูกดอกปลูกไม้นะครับให้สวยงาม นะครับ ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยส่วนราชการต่างๆนะครับก็ได้ไปร่วมอย่างหนักเลยนะฮะบอกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีท่านนายก รัฐวุฒิไทยใจกล้า เป็นต้นนะครับแล้วก็ลูกน้องเปิ้นทีมงานของ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นนะฮะไปร่วมกันเกือบทุกคนแล้วครับ <laughs> ก็ในงานวันนี้นะครับในงานวันนั้นนะครับก็เป็นงานพิธีเปิดนะฮะวันนั้นก็มีช่อง7มาถ่ายทำตัวช่อง11นะครับโทษครับช่อง11ก็มาถ่ายทำรายการตัวนะก็ได้ถ่ายทำกิจกรรมพิธีเปิด ศูนย์เรียนรู้บ้านบัวเฮาไปตัวนะครับ วันเปิดนั่นนะครับท่านผู้ว่านะครับได้ กล่าวแล้วก็ได้ให้คำแนะนำ กล่าวถึง ยกย่องเชิดชูเกียรติบ้านบัวนะครับเป็นบ้านต้นแบบระดับประเทศนะฮะเราลองไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านได้อู้ถึงบ้านบัวในพิธีเปิดวันนั้นตัวครับเชิญครับ
ผู้มาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านเฮา เหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามทั้งสิ้น ซึ่ง บ้านบัวเฮานี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ครบเครื่อง ในเรื่องของความ อุดมสมบูรณ์ ไร่นาป่าตั้งในเรื่องของ ต้นน้ำในเรื่องของ ลำน้ำลำธารลำห้วยต่างๆนะครับสภาพแวดล้อมดีมากๆนะครับถือว่า พี่น้องบ้านบัวโชคดีที่เกิดมาใน หมู่บ้านแห่งนี้นะครับแล้วก็มีชีวิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยความ สุขนะครับเพราะเรามีสภาพแวดล้อมที่ดีงามนะครับท่านมีอากาศที่สดชื่นมี ความร่มเย็นเป็นสุขต่างๆนะครับวันนี้ก็ท่ามกลางสายฝนที่คงจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะ บ้านเฮานั้นนอกเหนือจากเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหมู่บ้าน ในเรื่องตัวอย่างหลายๆอย่างวันนี้ผมอยากจะบอกคือ เป็นแถมชื่อก็คือเป็นหมู่บ้านจุ่มเมืองเย็น <laughs> บ้านจุ่มเมืองเย็นมาพร้อมกับฝนนะครับก็ขอให้จุ่มเย็นกันจุ่มเนื้อเย็นใจ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นองค์พระประมุขศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ได้ทรงพระราชทานแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนคนไทย ทั้งประเทศใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิต และรัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญในการขจัด ปัญหาความยากจน คือเป็นแผนหนึ่งในการบริหารราชการแผ่นดินโดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาชุมชนให้ก้าวไปสู่ความเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง เน้นการเติบโตทั้งในด้านเศรษฐกิจทั้งในด้านสังคมสิ่งแวดล้อมสุขภาพกายสุขภาพจิต นะครับของตนเองอย่างสอดคล้องและสมดุลเพื่อให้สามารถรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงภายใต้กระแส ของโลกที่มีการเปลี่ยนไปตั้งหน้าจริงๆหรือที่ฮ้องว่าโลกาภิวัตน์ซึ่งเราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ ในด้าน แนวคิดในด้านวิถีชีวิตให้เป็น แบบอย่างที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของ ความพออยู่พอกิน มีความตระหนักในคุณธรรมในความซื่อสัตย์สุจริตบ่เบียดเบียนข้ามหัวกันบ่เอารัดเอาเปรียบ ซึ่งกันและกันบ่กล่าวร้ายป้ายสี นะครับ บ่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีความเพียรขยันอดทนใช้สติปัญญา ภูมิปัญญา ในการดำรงชีวิตและแก้ไขปัญหาต่างๆตลอดทั้งมีการบริหารจัดการทรัพยากรท้องถิ่น ยึดคนและชุมชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา นะครับสิ่งเหล่านี้ถือว่าพี่น้องชาวบ้านบ้านบัวแห่งนี้ได้น้อมนำแนวคิดในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางใน
ครับอันนี้ก็ ยกย่องชมเชยนะครับบ้านบัวของเฮานะฮะเป็นหมู่บ้านต้นแบบแต๊ๆเลยนะครับก็ได้ไปฮู้ไปหันวันเปิดศูนย์เรียนรู้นี่ก็ เจือละนะว่าบ้านบัวเนี่ยเป็นพร่องเพียงกันแต่นะครับเพราะว่าพี่น้องชาวบ้านมากันเต็มเลยนะครับเกือบทุกหลังคาเรือนมาช่วยกันต้อนรับทางแขกบ้านแขกเมืองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเฮานะครับ ข้าท่านผู้ฟังที่เคารพครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญแห่งกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือการจัดงานครบรอบ36ปี แห่งการจัดตั้งจังหวัดพะเยานะครับก็ภายใต้คำขวัญที่ว่ามรดกแห่งล้านนา วัฒนธรรมล้ำค่า วัฒนธรรมล้ำค่าสถาปนาพะเยา36ปีนะครับอันนี้ก็เป็นสโลแกนการครบรอบวันเกิดของจังหวัดพะเยาเฮาปีนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมได้เริ่มตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่27สิงหาคม2556นี้นะครับตั้งแต่ 6 โมงเจ้านะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับก็ได้ไปเป็นประธาน พิธีปล่อยตัวนักกีฬา ซึ่งก็มีการแข่งขันกีฬาอยู่2ประเภทนะครับเริ่มแรกก็6 โมงครึ่งก็ที่ศาลหลักเมืองนะครับก็เป็นการพิธีปล่อยตัวนักกีฬาวิ่งไมโครมาราธอน ระยะทาง 3.5 กิโลเมตรนะครับก็คือเป็นการวิ่งระยะสั้นนะครับไปถึง10 กิโลนะฮะก็ ทางโรงเรียนพะเยาพิทยาคมนะครับ ท่าน ผอ. นะครับ เปิ้นเป๋นผู้รับผิดชอบกิจกรรมนี้นะครับ ก็ได้ประกอบพิธีปล่อยตั๋วนักกีฬาวิ่งไมโครมาราธอน ก็มีน้องๆ เยาวชนนะครับ ทั้งนิสิตนักศึกษานะครับ หลายโรงเรียนนะฮะ ทาง ม.พะเยาก็ดีนะฮะ ก็ได้มาสร้างสีสันการจัดงานเนื่องในวันครบรอบ 36 ปี๋ของการจัดตั้งจังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็เดินทางไปปล่อยตั๋วนักกีฬาวิ่งผลัดผสมนะครับ วิ่งผลัดนะครับ ระยะทาง 26 กิโลเมตร บ่ใจ้น้อยๆ เหมือนกั๋นนะครับ รอบกว้านพะเยาเลยนะฮะ สตาร์ทตั้งแต่หน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับ วิ่งไปต๋ามถนนนะฮะ เลี้ยวซ้ายไปทางโรงพยาบาลพะเยานะครับ ออกถนนซุปเปอร์นะฮะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายตรงทางเข้าบ้านต๋อมนะครับ ไปทางสะพานขุนเดชนะฮะ เลื่อยไปอ้อมไปเลี้ยวซ้ายไป เลาะกว้านพะเยาไปนะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ บ้านร่องไหปู๊นนะครับเนาะ แล้วก็ออกถนนซุปเปอร์แหมกำ ปอเลาะมาต๋ามชายกว้านพะเยา จ๋นมาครบรอบวงกลมนะครับ ตี้หน้าอนุสาวรีย์หน้าพ่อขุนงำเมืองนะ เป๋นจุดสุดท้ายนะครับ ก็เป๋นกิจกรรมนะครับ ตี้วันนั้นนะครับ ปี้น้องจาวพะเยาก็คงจะตื่นต๋าตื่นใจ๋นะฮะ เพราะว่ามีหลายหน่วยงาน เกือบทุกหน่วยงานในจังหวัดพะเยาของเฮา แล้วก็ทุกอำเภอ ทั้งเก้าอำเภอ และก็ทางปี้น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะ ก็ได้มาร่วมกั๋นนะครับ บ่ว่าตำรวจ ทหาร พลเรือน นิสิต นักศึกษา มากั๋นหมดเลยนะครับ เป๋นจ๋ำนวนเกือบ 4,000 กว่าคนนะฮะ ขณะตี้วิ่งก็ทีมนักกีฬาก็เกือบถึง 200 มาครับ ประมาณ 100 กว่าทีมนะฮะ 174 ทีมนะฮะ ก็สนุกสนานนะฮะ มีความสมัครสมานสามัคคีกั๋นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในก๋านวิ่งผลัดครั้งนี้นะครับ เฮาก็ได้โปรโมทข้าวก่ำพะเยาเฮานะครับ ก็โดยตี้ไม้เปิ้นฮ้องหยังอะ ไม้ตี้เปิ้นส่งต่อต่อกั๋นนะครับ ตังในก็จะบรรจุด้วยข้าวก่ำพะเยาของเฮานะฮะ นะครับ ก็จะส่งต่อกั๋นไปเรื่อยๆ หลายๆ จุดนะครับ จุดนึ่งก็วิ่งระยะทางก็ประมาณ 100 เมตร หรือ 1,000 เมตรนะครับ ก็คือ 1 กิโลนะฮะ ก็อิดเหมือนกั๋นนะครับ <laughs> สำหรับคนตี้บ่เกยวิ่งนะฮะ น้องๆ หลายคนก็จ่มอยู่ว่า โอ้ เจ็บแข้งเจ็บขาหมดเลยนะครับ ครับ ก๋านแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็มีนายชนะ แพ่งพิบูลนะครับ ท่านปลัดจังหวัดเป๋นผู้กล่าวรายงานนะ มีนักกีฬาเข้าร่วมอยู่ 174 ทีม 4,000 กว่าคนครับ บ่ใจ้น้อยๆ นะ ใจ๊ระยะเวลาวิ่งเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ <laughs> เกือบ 2 ชั่วโมง แล้วก็ทางกอง อย่างก็กรมทหารราบ 17 นะครับเปิ้นได้คว้ารางวัลชนะเลิศไป เพราะว่าเป็นทีมงานเปิ้นซ้อมมาอย่างดีนะครับเนาะแล้วก็น้องๆทหารนี่จะเข้มแข็งแล้วก็มีการฟิตร่างกายอยู่ตลอดนะครับ ก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับสำหรับทางพระนามชนนี่บ่ฮู้ได้ที่ตอนใดแล้วครับ <laughs> ที่โลหมู่บ่ฮู้นะครับเนาะวิ่งบ่ค่อยตันเปิ้นนะครับน้องๆของเฮาบ่ค่อยได้ซุกซ้อมกันวิ่งตอนใดนะครับ แล้วก็เวลาบ่ายโมงนะครับก็เป็นการปล่อยขบวนปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ นะครับหน้าที่ หน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนคำเมืองเช่นกันนะครับ ซึ่ง กิจกรรมปล่อยปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพนี่ก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากชมรมนักปั่นจักรยานนะครับของจังหวัดพะเยาแล้วก็ทางท่านนายอำเภอนะครับน้องๆนิสิตนักศึกษารวมไปถึงพี่น้องผู้สูงอายุตัวนะฮะได้มาร่วมจัดปั่นจักรยานรอบกว้านพะเยาเช่นกันนะครับระยะทาง29 กิโลเมตร26 กิโลเมตรนะครับก็บ่ใจย่อยๆนะครับเนาะปั่นจักรยานนะฮะ ต่อมานะครับเมื่อวันพุธที่28สิงหาคม 2556 นะครับเวลา 7 นาฬิกา ภาคเจ้านะครับท่านชูชาติกีฬาแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ท่านก็ได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิด พิธีการทำบุญตักบาตรเพื่อบำเพ็ญกุศลนะฮะแล้วก็พิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง พิธีเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็พิธีสืบชะตาเมืองพะเยาตวยหน้าที่ศาลหลักเมืองพะเยาตั้งแต่เจ้าเลยนะครับตั้งแต่6 โมงเจ้าก็เริ่มตักบาตรนะครับพร้อมๆกับ5ประตูเมืองนะครับประตูใจประตูกองประตูปูยี่ประตูปราสาทนะ 4-5 ประตูนี้ก็ ทำพร้อมๆกันเลยบำเพ็ญกุศลนะครับ และก็ภาคค่ำนะครับภาคค่ำนี่เฮาไปที่ค่ายขุนเจียงธรรมิกราชนะครับมีกิจกรรมการแข่งขันเปตองฟุตบอลนะครับ ของทางฝ่ายปกครองท่านนายอำเภอท่านปลัดอำเภอท่านเจ้าหน้าที่ทางปกครองนะครับแล้วก็ภาคค่ำก็จะเป็นการเลี้ยงสังสรรค์เฉลิมฉลอง แห่ง34 ปี36 ปีนะครับของการจัดตั้งจังหวัดพะเยาเฮานะท่าน ชูชาติกีฬาแปงท่านก็ได้เป็นประธานไปเป่าเตียนวันเกิดของจังหวัดพะเยาตัดเค้กวันเกิดให้จังหวัดพะเยาตัวนะฮะก็มาหุ้มมาหันอยู่ตรงนี้นะครับเนาะเป็นจังหวัดที่จัดงานเฉลิมฉลองการ ก่อตั้งจังหวัดพะเยาหรือวันเกิดของจังหวัดพะเยาเฮาได้อย่าง ชื่นมื่นนะครับได้อย่างน่าชมเชยยกย่องนะครับเป็น สร้างความภาคภูมิใจและความสนุกสนานรื่นเริงกันนักทีเดียวนะครับแล้วก็ผมเองนะครับก็ได้มีโอกาส นะฮะได้สัมภาษณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตัวนะครับแต่ว่า เป็นภาษาไทยนะครับเนาะตะกี้เป็นอู้เมืองแต่ตอนนี้เป็นภาคภาษาไทยนะครับเพราะผมจะได้จะทำเป็นคลิปวิดีโอนะฮะเผยแพร่บน YouTube ตัวนะครับเราไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวถึงงานจัดงานวันเกิดของจังหวัดพะเยาในครั้งนี้ครับเชิญครับ
วันนี้เป็นวันที่ 28 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2556 เป็นวัน ครบรอบ 36 ปี สถาปนาจังหวัดพะเยา หลังจากที่แยกจากจังหวัดเชียงรายมา เมื่อ 28 สิงหาคม 520 ชาวจังหวัดพะเยา ทุกหมู่เหล่าวันนี้ได้มารวมใจกันในการประกอบพิธี บวงสรวง และพิธีสืบชะตาเมืองพะเยาณบริเวณศาลหลักเมืองพะเยาแห่งนี้ เพื่อที่จะได้ ร่วม ประกอบพิธี ทำบุญ ทางศาสนา เพื่อสร้างเสริมความเป็นสิริมงคล ให้เกิดขึ้นกับบ้านเมืองพะเยา รวมทั้งชาวพะเยาทุกชีวิต จังหวัดพะเยา ถือว่าเป็นจังหวัดลำดับที่ 72 ของประเทศไทย เราได้ร่วมกันในการสร้างสรรค์สร้างบ้านแปลงเมือง พัฒนาบ้านเมือง ในด้านต่างๆ มาระยะเวลายาวนาน 36 ปีนั้น ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับวัยของผู้คนเรา ก็ถือว่าเป็นวัยหนุ่ม เต็มกำลังที่จะ ทำงานเพื่อพัฒนา บ้านเมือง สร้างสรรค์ความเจริญให้เกิดขึ้น วันนี้จึงถือว่าเป็นวันที่มีความหมาย เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่ชาวพะเยาทุกหมู่เหล่าได้มารวมใจกันที่จะได้รำลึกนึกถึงความสำคัญของความเป็นมาของบ้านเมืองในนามของจังหวัดพะเยา เราเป็นหนึ่ง จังหวัดของประเทศไทยในเวลานี้ที่จะทำหน้าที่ในการที่จะสร้างความสงบสุข ความเจริญรุ่งเรืองให้บังเกิดขึ้น ภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของภาครัฐนั้นได้ยึดถือหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการเพื่อที่จะ ให้การดูแลบ้านเมืองการขับเคลื่อน ต่างๆเป็นไปในทิศทางที่พึงประสงค์ เราได้ให้ผู้คนชาวพะเยานั้นได้รำลึกอยู่เสมอในเรื่องของอดีตความเป็นมาในเรื่องของสถานภาพปัจจุบันและร่วมกันมองไปในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดพะเยา ที่ได้กำหนดไว้ในระหว่างปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2560 ในเรื่องของการที่จะให้จังหวัดพะเยาเป็นแหล่งผลิตเกษตรปลอดภัยสังคมชุมชนเข้มแข็งพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียน จึงหวังว่าการจัดกิจกรรม เนื่องในวันสถาปนาจังหวัดพะเยาครบรอบปีที่ 36 ในวันนี้จะเป็นการ รวมพลังของชาวพะเยาอีกครั้งหนึ่ง ในการที่จะได้ดูแลบ้านเมือง ให้เกิดความสงบสุขและเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับ
ครับ ก็ทำหื้อปี้น้องพะเยานะครับ ได้รำลึกถึงประวัติศาสตร์ของก๋านก่อตั้ง และก็ความเป๋นมาของบรรพบุรุษของตั๋วเองเลยนะครับ ก่อหื้อเกิดความสมัครสมานสามัคคีปรองดอง จ้วยกั๋นพัฒนาจังหวัดพะเยาหื้อเจริญก้าวหน้ายิ่งๆ ขึ้นต่อไปนะครับ ทางผมเองนั้นนะครับ ใน วันดังกล่าวนะครับ27 28นี่ก็ สละเวลาให้กับจังหวัดพะเยาเต็มที่เลยนะครับผมพร้อมกับทีมงานคุณธนงสุภาใจนะฮะและก็ทีมงานนะครับของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาก็ได้ลง อาสาช่วยบันทึกภาพเหตุการณ์ เป็นภาพนิ่งภาพทั้งภาพเคลื่อนไหวภาพวิดีทัศน์นะครับ ภาพวิดีโอออกเผยแพร่ ตัดต่อนะครับออกเผยแพร่ทางเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตนะครับทาง Facebook Twitter นะครับทั้งนี้ก็เพื่อจะเผยแพร่กิจกรรมที่ดีๆของจังหวัดพะเยาออกสู่สายตาของสาธารณชนได้รับรู้และก็รับทราบโดยในครั้งนี้นะครับ ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนก็บ่ได้หยุดนิ่งนะครับในการส่งเสริมการตลาดของพี่น้องโอท็อปนะครับ ก็โดยในช่วง ที่ผ่านมานี่นะครับเราก็ได้มีการส่งเสริมการขาย ให้กับพี่น้องโอท็อปอยู่2กิจกรรมอยู่นะครับ ก็กิจกรรมแรกก็คืองานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลเทิดไทยองค์ราชินี ซึ่งได้จัดขึ้นระหว่างวันที่10ถึงวันที่18สิงหาคม2556ที่ผ่านมานะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ พี่น้องกลุ่มโอท็อปของเราได้ไปร่วมอยู่37กลุ่มนะครับก็ไปร่วมจำหน่าย การแสดงและจำหน่ายตัวนะครับก็มียอดจำหน่ายเป็นที่น่าพอใจนะที่ผ่านมานี่นะครับก็มียอดจำหน่ายทั้งสิ้น 6,298,190 บาท ก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะครับระยะเวลาแค่บ่กี่วันก็สร้างยอดขายถึงเกือบ6ล้านนะครับ6ล้านกว่าบาท ก็มีกลุ่มที่มียอดจำหน่าย ระดับต้นๆนะครับระดับท็อป 10 นี่ก็มีหลายกลุ่มนะครับอย่างเช่นนะครับมีกลุ่มของผักตบชวาป้าวาดนะครับบ้านสันประม่วงนี่ก็ยอดขายนำเร็วเลยนะครับ <laughs> นักกมูนะฮะก็เนื่องจากว่าหัตถกรรมผักตบชวาของป้าวาดเนี่ยเปิ่นบ่ได้หยุดนิ่งในการพัฒนาออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับเปิ่นได้ยังได้ริเริ่มเอาวัตถุดิบที่อยู่ธรรมชาติ เช่นดินโคลนผักปังผักแคบ <laughs> ผักแคบไปใจกันเนาะ ขมิ้นนะฮะแล้วก็โอ้หลายอย่างเอามาย้อมผักปังนะฮะขอโทษเอามาย้อมผักตบชวาก่อนที่จะมาทักสารนะครับก็ทำให้เกิด สีสันเป็นธรรมชาติเป็นที่นิยมและต้องการของท้องตลาดโอ้ตอนนี้ประวัติกำลังดังเลยนะครับเนาะ เมื่อช่วงเมื่อกี้ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับทางนางงามเพิ่นก็เอาไปเดินโชว์นะฮะในบนเวทีตัวนะครับหัตถกรรมของประวัตินะครับ อันนี้ก็ยอดขาย นำหน้าเลยนะฮะของประวัตินี่นะครับขอชมเชยด้วยนะครับประวัติครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีกลุ่มเซรามิกของ คุณปีอุเทนริมฟองอำเภอเมืองพะเยา และก็ กลุ่มกะลาบะเป้าคุณจิรภามิ่งขวัญอำเภอจุนนะในยอดขายระดับต้นๆนะครับเนาะและกลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปชาวเขา คุณชวีวรรณหานศรีอำเภอเชียงคำ 4-5 กลุ่มนี่โอ้นะฮะมียอดขายหลัก 600,000นะครับเนาะ <laughs> บ่ใจ้ธรรมดา สร้างจื้อเสียงหื้อกับพะเยาเป๋นอย่างยิ่งนะฮะ แล้วก็รวมทั้งสิ้นนะครับ 6 ล้านกว่าบาทตี้เฮาไปได้หยิบมา รายได้เข้าสู่จังหวัดพะเยาของเฮานะครับ งานต่อไปคืองานโอท็อปมิดเยียร์ 2013 ตี้เมืองทองเช่นกั๋นนะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะฮะ ช่วงระหว่างวันตี้ 28 พฤษภา ถึงวันตี้ 2 มิถุนา 2556 ตี้ศูนย์การค้าอิมแพ็คเมืองทองธานีเช่นกั๋นนะครับ กลุ่มปี้น้องโอท็อปจังหวัดพะเยาเฮาไปรวมทั้งหมดอยู่ 30 กลุ่ม 37 กลุ่มนะครับ ก็มียอดขายรวมทั้งสิ้น 3,000,840 บาท อันนี้น้อยกว่างานศิลปาชีพเนาะ งานศิลปาชีพได้ 6 ล้านกว่า เกือบอีกเท่าตัวนะครับ ท่านครับ อันนี้ก็เป๋นก๋านขับเคลื่อนนะครับ ก๋านส่งเสริมผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับ ของปี้น้องโอท็อปจังหวัดพะเยาของเฮา โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ ก็โดยกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ได้ร่วมกั๋นส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องก๋านตลาด หื้อปี้น้องโอท็อปของเฮามีช่องทางก๋านจำหน่ายนักขึ้นนะครับ ครับ เรื่องต่อไปนะครับ ก็ขอนำเรื่องก๋านประกาศผลอาสาพัฒนารุ่นตี้ 66 ปี๋ 2557 ซึ่งต๋อนนี้ก็ตะวานี้ก็คำสั่งประกาศก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากตี้ได้สอบไปเมื่อวันตี้ 29 นะครับ ก็มีน้องๆ ตี้จบปริญญาตรีนะฮะ มาสมัครกั๋นนักเลยนะครับ หื้อความสนใจ๋งานอาสาพัฒนาชุมชนขนาดเลยนะฮะ มาสมัครเถิง 65 คนนะ โดยจริงๆ แล้วจังหวัดพะเยาเปิ้นมีโควต้าหื้อสองคนนะฮะ โอ้ มากั๋นเพียบเลยนะครับ แสดงว่าปี้น้องๆ ตี้จบมาเนี่ย หื้อความสนใจ๋กับงานอาสาพัฒนาชุมชนกั๋นนักเลยนะฮะ แล้วก็มาสอบกั๋นจริงๆ ก็ 59 คนนะฮะ ก็ขาดไปอยู่หลายคนอยู่นะครับ แล้วก็ผลก๋านประกาศก็ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเป๋นก๋านประกาศผลก๋านคัดเลือกนะ และสำรองไว้สองคนนะครับ ก็ผมก็ขอประกาศไว้ ณ ตี้นี้ตวยนะครับ ก็ผู้ผ่านก๋านคัดเลือกนะครับ ก็มีสอบข้อเขียน สอบเขียนอัตนัยนะครับเนาะ สามข้อ ข้อละ 25 คะแนน แล้วก็สัมภาษณ์อีกนะ อีกส่วนนึ่งนะครับ อีก 25 คะแนนนะครับ ก็ผลออกมาก็คือผู้ตี้ได้คะแนนสูงสุดนะครับ ก็คือนายณัฐพงษ์ บุญเก่งนะครับ อันนี้ผมมีข้อมูลว่าเปิ้นอยู่ตี้ไหนนะครับเนาะ แล้วก็อันดับตี้สอง นายพรชัย ไหวพริบนะครับ แล้วก็ลำดับตี้สาม ตี้สี่นี่เป๋นสำรองนะครับ คือหมายความว่าสำรองนี่หมายความว่าถ้าตี้หนึ่งตี้สองเปิ้นบ่มารายงานตั๋วนี่ก็แสดงว่าคนถัดไปก็จะสามารถไปสำรองเข้าไปได้นะครับ ท่านตี้ได้คะแนนอันดับตี้สามก็นางสาวกนกพร วงศ์ใหญ่ นี่ก็ฮู้จักดีนะครับนะ อยู่บ้านสถาน 2 นะครับ แล้วก็ลำดับตี้สี่ก็นางสาววันทิยา มะลิทองนะครับ นะฮะ ก็ผู้ตี้สอบได้ลำดับตี้หนึ่งตี้สอง ก็เปิ้นก็หื้อไปรายงานตั๋ว และกรอกแบบตอบรับก๋านเข้าฝึกอบรม วันตี้ 4 กันยายน 2556 นะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเกิ่งถึง 4 โมง บ่าย 4 โมงเกิ่งนะครับ ณ ตี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ศาลากลางจังหวัดพะเยาหลังเก่าของเฮานี่เองนะครับ คือถ้าลำดับตี้ 1 ตี้ 2 เปิ้นบ่ไปรายงานตั๋ว ลำดับตี้ 2 ตี้ 3 ก็จะได้ฮับก๋านเรียกเข้าไปนะฮะ แต่ว่าวันตี้ 4 นี่ ลำดับตี้ 1 ตี้ 2 จะต้องไปรายงานตั๋วนะครับ แล้วก็เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่เดือนตุลาไปจ๋นเถิง 1 ปี๋นะฮะ มีค่าตอบแทนอยู่เดือนละ 15,000 นะครับ สำหรับน้องๆ ตี้เข้าไปเป๋นอาสาพัฒนาชุมชน แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าจะต้องได้ไปอยู่อำเภอหยังนะครับ <laughs> ในจังหวัดพะเยาของเฮานะครับ ตี้คาดไว้ก็น่าจะไปตางปู๊นนะครับเนาะ ตางหลังเขาปู๊นนะครับเนาะ เพราะว่ามันขาดบุคลากรทางด้านประชาสัมพันธ์อยู่ตางปู๊นนะครับ ก็น้องๆ ตี้บ่ได้นะครับ ก็บ่ต้องเสียใจ๋นะครับ ไว้โอกาสหน้า ก็ฟ้าใหม่นะฮะ เฮาก็มาเตรียมตั๋วกั๋นใหม่นะครับ ในปี๋หน้านี่ฮับทุกปี๋เลย อสพ นะครับ ก็บ่ดีน้อยอกหมองใจ๋นะครับ ทุกๆ คนทำดีตี้สุดแล้วนะครับ ทำดีตี้สุดแล้วนะครับ แล้วก็ผมเองก็เป๋นกรรมการอยู่คนนึ่ง กรรมการสอบสัมภาษณ์ก็ยังเห็นแนวความคิดของน้องๆ ทุกคนยังอดชื่นชมบ่ได้นะว่ามีความเก่งกั๋นทุกคนเลยนะครับ ครับ เรื่องสุดท้ายก็จะเป๋นด้วยรักและผูกพันสำหรับข้าราชการของพัฒนาชุมชนนะครับ ตี้มีคำสั่งย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ตี้กรมการพัฒนาชุมชน แล้วก็มีคำสั่งเลื่อนตำแหน่งขึ้นนะฮะ ทางปี้น้องจาวพะเยา พัฒนาชุมชนพะเยาก็ได้จัดงานแสดงความยินดี กิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับ ในวันศุกร์ตี้ 30 ตี้ผ่านมานี้ ตี้ริมกว้านพะเยานะครับ โดยนำโดยท่านณัฐยาพร ศรีสุวรรณนะครับ ท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่ม หัวหน้าฝ่ายพัฒนาการอำเภอทุกอำเภอ ก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับข้าราชการตี้ได้ฮับคำสั่งย้ายปิ๊กไปกรมไปกองนะครับ หนึ่งท่านนะฮะ คือหัวหน้าวันดี ศรีขวัญ พัฒนาการอำเภอจุน ย้ายไปเป๋นนักวิชาการตี้กรมการพัฒนาชุมชนตี้กรุงเทพฯ นะครับ แล้วก็นายผจญ จิตมโนวรรณ พัฒนากรอำเภอเชียงม่วนนะครับ ก็ได้ไปเป๋นพัฒนาการ เลื่อนเป๋นพัฒนาการอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ เป๋นข้าราชการระดับสูงเต้านั้นนะฮะ สูงปู๊นหันไปบนดอยปู๊นเลยครับเนอะ อมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เป๋นพัฒนาการอำเภอ ส่วนนางวรรณภา คงมั่นนะครับ เป๋นนักวิชาการอยู่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ก็ได้เลื่อนขึ้นไปเป๋นพัฒนาการอำเภอแม่ใจนะ ก็ขอแสดงความยินดี และก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ตี้ได้ฮับคำสั่งนี้ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ <laughs> วันนี้รายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับ ได้เดินทางมาถึงท้ายรายการ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ก็ขอนำรายการนะครับ จากลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันเสาร์หน้าครับ สวัสดีครับ
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี นับจากวันให้สัญญาล่วงมาไม่ถึง4 ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล้ว พี่อุตส่าห์ ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถว คอยบอกตัวเองทุกวันเก็บฝันในใจเพลิดเพลวอกหักซะแล้วเมื่อตอนกลับมา ไหลก็ให้เขากุ้มมือนุ่มก็ให้เขาจับแก้มนวลเนื้อเนียนก็ยับยอมให้เขาจับเขาคลำ